สวัสดีค่ะพี่ๆ ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยมันจ้า มาทำรุ่นมันนะคะ แต่ก่อนออกมานะคะ เราก็มาเปลี่ยนผานก่อนจ้ะ เพราะว่าปกติผานตรงนี้จะเป็นผานน้อยๆ ค่ะ แต่พ่อดัดแปลงมาเป็นผานใหญ่ค่ะ เพื่อที่จะให้มันกลบถึงร่องเนาะแกเอ้ย โอ้ย ดัดแปลงไปทั่วนะคะ พ่อฉันนี่นะ สุดยอดของการดัดแปลงเลยแกเอ้ย หลังจากนั้นเราก็มาถึงสวนแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้วันนี้มาทำสามคนค่ะ เพราะว่าแม่ไปเลี้ยงบอโบนะคะ ดังนั้นก็มีแค่นางแล้วก็ลูกเขยแล้วก็พ่อนะคะ ปุ๋ยที่ใส่นะคะ จะเป็นปุ๋ยตรากระต่ายค่ะ ซื้อมาในราคา 980 บาทจ้ะพี่ๆ ทุกคน สูตรเสมอค่ะ 15 15 15 เฮ้ย ส่วนตัวนี้นะคะ ปกตินะคะ พ่อนางจะไม่เคยใช้เครื่องหยอดปุ๋ยไปด้วยเลย ปกติจะหว่านแล้วก็ไถกลบอย่างเดียวค่ะ แต่ปีนี้นะคะ เมื่อยค่ะ แล้วก็เหนื่อยค่ะ ก็เลยต้องมาใช้เครื่องนะคะ แต่ไม่รู้ว่ากะระยะในการหยอดปุ๋ยนี่ มันกี่มากน้อยเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆ ก็พ่อก็บอกว่าน่าจะหมดแค่สามกระสอบ พอ 10 ไร่หมดสามกระสอบ โอ้ย คือน้อย ทีแรกปกติจะใส่ไร่ละกระสอบ แต่ที่นี่เครื่องหยอดปุ๋ยมันกะไม่ถูกไงแกเอ้ย เพิ่งใช้ปีแรกนะคะ ก็ตื่นเต้นจักนิดนึง แต่ปกติล้อโยงอะมีหลายปีแล้ว แต่เพิ่งเอามาใช้ ใช้อยู่ล้อโยงนั่นละ ใช้ตลอด แต่ว่าไอ้ตัวหยอดปุ๋ยน่ะเพิ่งใช้ปีแรกค่ะ ก็ตื่นเต้นนิดนึง ทำผิดทำถูก กะผิดกะถูกไปนะคะ ตามสเต็ปค่ะ <laughs> แก่แล้วก็อย่างนี้แหละแกเอ้ย อันนี้นะคะ ลูกเขย มีคนสงสัยว่าลูกเขยทำงานหนักได้ไหม ก็นางอยากบอกเลยค่ะว่าแฟนกลับมาตั้งแต่ไต้หวันตั้งแต่เดือนมกราค่ะ นางก็ให้มาช่วยงานที่บ้านเลยนะคะ ก็ตื่นเช้ามาเขาก็ไปฉีดยามันกับพ่อเฒ่าเขานะคะ ถามว่าเหนื่อยไหม ลำบากไหม ลูกเขยว่ายังไงดีครับ
สบายครับ
ฮะ
สบาย
อ๋อ สบาย เมื่อกี้ได้ยินว่าลำบากว่าซั่น <laughs> อันนี้นะคะ ก็กลบร่องขึ้นค่ะ ที่แรกพ่อแทกลงแล้วเนาะ แต่ที่นี่ฝนตกมามันก็เป็นอย่างสภาพที่เห็นค่ะ แต่ที่นี่ก็เลยมากลบขึ้นจ้า ถามว่ากลบมิดไหม ก็บางส่วนก็มิดค่ะ บางส่วน บางช่วงก็ไม่มิดเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นภาพที่เห็นประมาณนี้เลยจ้า ถึงมันจะถูกแต่ว่านางก็ปลูกคือเก่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพเนาะ แล้วก็มีพี่ๆ หลายคนบอกว่าให้ลองทำอย่างอื่นได้ ตอนปัจจุบันนี้นะคะ ปลูกทั้งข้าวโพด ทั้งมัน ทั้งมันเทศ ทั้งอ้อยค่ะ ปานนั้นก็ยังไม่รวยจักทีแหละแกเอ้ย ทำยังไงได้แหละ โอ้ย พูดไปก็เท่านั้นเลยค่ะ สุดท้ายเราก็ต้องสู้คือเก่าแหละแกเอ้ย ไม่สู้แล้วจะอยู่ยังไง ทุกวันนี้นะคะ เราก็ต้องสู้ เราก็ต้องดิ้นรน จะคอยพึ่งคนอื่นก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางทีคนอื่นเขาก็ลำบากเหมือนกัน จะคอยพึ่งแต่คนอื่น มันก็ไม่ดีดอก ปัจจุบันนี้เราก็พยายามสู้ด้วยตนเอง ดิ้นรนที่สุดแล้วค่ะ ถึงจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ อนาคต แต่ที่เรารู้ปัจจุบันเราทำดีที่สุดแล้วค่ะ พี่ๆ ทุกคน นี่นะคะ ก็ฝนก็เหมือนจะตกเหลือเกิน ปีนี้ฝนดีแน่ๆ ค่ะ พี่ๆ ทุกคน นี่นะคะ เราก็แทกเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ประมาณนี้แหละค่ะ กลบเสร็จแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าทางบ้านพี่ๆ เรียกว่าอะไร แต่บ้านนางเรียกว่ากลบร่องกับแทกนี่แหละ มีสองอย่างนี่แหละ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ เจอกัน